สวัสดีครับจากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับขอบคุณลูกค้าดีๆที่ลูกค้านำ isuzu D-Max 2021 ตัวนี้ตัว Vcross มาติดเป็นหลังคาของ Carryboy รุ่น SR5 นั่นเองเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าติดออกมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างเพื่อจะเป็นตัวอย่างให้แค่หลายๆคนนะครับหรือกำลังที่จะเลือกหลังคาติดดีว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง ตัวนี้นะครับจะใช้สีของโรงงานนะครับในการผลิตทำให้สีนะครับใกล้เคียงกับของคู่ตัวรถได้มากที่สุด ส่วนกระจกตัวนี้นะครับเป็นกระจกสีดำแต่สีดำนะครับความเข้มเขาจะอยู่แค่ 60% เราจึงต้องติดฟิล์มเพิ่มนะครับเพื่อจะทำให้ข้างฟิล์มข้างหน้ากับฟิล์มข้างหลังมีสีที่ใกล้เคียงกันมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เป็นงานตรงรุ่นนะครับเข้ารูปทุกจุด ส่วน rack หลังคาข้างบนนะครับเราสามารถใส่ได้เลยนะครับเพราะว่ามีราวหลังคาให้โดยเฉพาะนะครับตัวนี้ราวหลังคาสามารถใส่ rack ขนาด 1.2 เมตร หรือ 1 เมตรได้นะครับแล้วแต่เราเลยของ Carryboy ได้ก็ยิ่งดีนะครับ ส่วนปกตินะครับปัญหาของหลังคาเลยที่ติดไปแล้วจะมีนะครับคือตัวของหีบเพลงที่มันจะเป็นตัวของยางตรงนี้นะครับทำให้น้ำไหลเข้าของตัวรถได้แต่ตัวนี้นะครับเขาใช้เป็นตัวของกระจกเลย จบงานนะครับคือทำให้มันเหมือนเอามาครอบเลยตัวนี้นะครับก็จะไม่มีปัญหาเรื่องยาง นะครับที่ตามมาแนะนำนะครับถ้าทำเป็นบานอย่างนี้ได้ก็ทำไปเลยแต่ว่าถ้างบประมาณไม่ได้เยอะมากเราอาจจะดูเป็นตัวของหีบเพลงนะครับที่มันเป็นตัวของพลาสติกดูนะครับ มันมีทั้งสองรูปแบบเราสามารถเลือกได้ตามความต้องการของเราเลยแต่ว่าถ้าเราเลือกเป็นตัวของกระจกแบบนี้นะครับมันจะทำให้ตัวของ รถนะครับมีปัญหาได้น้อยที่สุดคือมันเหมือนปิดช่องโหว่นะครับหรือปิดปัญหาของตัวนี้ได้มากเลยทีเดียวแต่ว่าไอตัวที่มันเป็นหีบเพลงนะครับอายุการใช้งานมันอยู่ประมาณ 5-7 ปีนั่นเอง มองตรงๆนะครับกระจกสีดำสวยงามมากๆครับ ลูกค้าเดินทางมาไกลจาก ราชบุรีเลยนะครับต้องขอบคุณจริงๆนะครับที่ให้โอกาสเราได้ติดตั้งรถงานแบบนี้นะครับ ลองไปเปิดไปดูข้างในนะครับเดี๋ยวก่อนจะดูข้างในนะครับก็จะมีตัวของกุญแจนะครับสามารถปิดแบบนี้ได้นะครับเปิด ไขล็อกได้นะครับเปิดได้อันนี้นะครับก็เป็นระบบความปลอดภัยเบื้องต้นนะครับให้ ส่วนความเข้มนะครับของฟิล์ม บวกกับกระจกนะครับอยู่ที่ 80% เวลาเรามองออกนะครับจะเห็นในลักษณะนี้นั่นเองนะครับประมาณนี้ ส่วน ตัวนี้ติดตั้งด้วยอะไรนะครับก็มีแคมล็อกนะครับด้านละ3ตัว แบบนี้เลยนะครับประมาณนี้ เนี่ยครับมีราวเหล็กเรียบร้อยนะครับส่วน roll bar นะครับหรือเขาเรียกไอตัวข้างๆตัวนี้นะครับของ Vcross เราถอดออกให้เรียบร้อยแล้วนะครับเก็บงานให้เรียบร้อย แล้วก็จะเป็นตัวของกระจกเมื่อกี้นะครับที่เราบอกว่าไม่ทำเป็นหีบเพลงทำเป็นกระจกเนี่ยมันก็จะเหมือนจะเป็นตู้ตู้หนึ่งเลยนะครับทำให้ โอกาสน้ำรั่วเนี่ยแทบจะเป็น 0% เลยทีเดียว มีไฟเพดานให้ใช้นะครับสำหรับตัวของ Carryboy จุดเด่นของเขานะครับมีอยู่ 2 จุด 1 นะครับ ตรงเนี้ยถ้าเราในอนาคตเราอยากติดแอร์ที่หลังนะครับ สามารถติดได้เลยนะครับ เพราะว่า ตัวเนี้ยเขาทำพื้นที่ในการรองรับแอร์อยู่แล้วเนาะ เรื่องที่2นะครับก็คือว่าจุดเด่นของเขาก็คือเขาเก็บอะไหล่ถึง 10 ปีด้วยกันประมาณ 10 ปีทำให้เวลานะครับเราใช้หลังคาไปนานๆแล้วเนี่ยยังมีอะไหล่ซ่อมอะไหล่เปลี่ยน อันเนี้ยดูเหมือนจะเป็นเรื่อง basic นะครับ แต่สำคัญมากๆ ตัวนี้มีไล่ฝ้าให้นะครับ ในกรณีที่เราขับในพื้นที่ที่มันเป็นหมอกเป็นควันนะครับ หรือน้ำเกาะนั่นเอง ใช้ไล่ฝ้าได้เลยนะครับ ก็จะ งานดีมากๆนะครับ ส่วนของ Carryboy นะครับ เขาจะมีโลโก้เต็มไปหมดเลย ข้างบนเป็นไฟเบรกนะครับ โอเค แล้วติดหลังคาอย่างนี้คำถามที่ถูกถามบ่อยมากๆ อีกหนึ่งคำถามคือเรื่องน้ำหนักกับการกินน้ำมัน ถามว่าเรื่องน้ำหนักนะครับ เป็นหลังคาไฟเบอร์ เบากว่าหลังคาเหล็กและเบาที่สุดแล้วนะครับ เป็นหลังคาที่ผมมองว่า เป็นประเภทของหลังคาที่เบาที่สุดทำให้ มันไม่กินน้ำมัน เพราะอะไร เดี๋ยวเราลองมาดูกัน ไม่กินน้ำมัน เพราะว่าเขาบอกว่าเขาคำนวณ aerodynamic หรือการ ลมหวนนะครับ หรือการต้านลมนะครับ ตัวนี้พอเราติดหลังคาไปแล้วเนี่ย มันจะไม่ต้านลม พอมันไม่ต้านลมหรือ เขามีงานวิจัยออกมาว่าถ้าติดหลังคาไปแล้วเนี่ยครับ เผลอๆนะครับ กินน้ำมันน้อยกว่าด้วยนะครับ เป็นเพราะว่ามันไม่มีลมหวนในกระบะ งานวิจัยเขียนออกมาแบบนี้นะครับ สามารถเข้าไปอ่านในเว็บไซต์ของ Carryboy ได้เลย ถ้าใครชอบงานแบบนี้นะครับ ติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์หรือโทรเบอร์ 055711701 นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชม และขอบคุณโอกาสดีๆที่ลูกค้าเดินไกลมาจะเดินทางไกลนะครับ มาจากตัวของ ราชบุรีเลยทีเดียว ขอบคุณจริงๆครับ